ผสมเทียมควายกับ ผสมจริงควายอันใดติดง่ายนะครับ คลิปนี้มีคำตอบนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เป็นมือใหม่นะครับ อยากรู้นะครับ ว่าเฮาสิผสมเทียมหรือผสมจริงนะครับ ผสมอันใดติดดี มาชมกันเลยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกที่รักควายไทยทุกๆท่านนะครับมื้อนี้ผมจะมา
ต้องไปแบกมาอีกพอสู
แนะนำนะครับ การขยายพันธุ์ควายนะครับ ที่
เออ
ดีที่สุดนะครับ มีมาตั้งแต่ดั้งเดิมนะครับ
บักธันวา
การผสมพันธุ์ควายนี่สำหรับเพื่อนๆมือใหม่เลยนะครับสำหรับท่านใดที่
ธันวานี่มารวย
บ่มีเวลาจับสัตว์นะครับ
มันออกเดือนธันวา
บ่มีเวลาจับสัตว์
คุณบักภูผา
นะครับผมแนะนำนะครับให้ผสมจริงนะครับ
คุณมาลัยอีพรรษา
ผสมจริง ในเมื่อแม่ควายของเรา
อีมะลิ
เป็นสัตว์นะครับ เป็นสัตว์ให้เรา นำแม่ควายของเรานะครับ
อืม
ไปผสมพ่อพันธุ์ที่อยู่ใกล้บ้านนะครับ
อันนั้นบักไผ่บ่มีเจ้าของดอก
ถ้าบ้านใดนะครับเพิ่นมีพ่อพันธุ์ใหญ่โตดังนะครับ
นั่น
ให้เอาไปผสมจริงเลยนะครับ เพื่อนๆจะได้ ลูกควายเร็วที่สุดนะครับ และก็ จะติดเร็วที่สุดนะครับ
สาม
การผสมจริง
แม่ลูกอีนั่นล่ะลูกอีพุ่น
น้ำเชื้อนะครับ ของพ่อพันธุ์จะเข้าไป ผสมกับ ไข่นะครับ ของตัวเมียนะครับ แล้วก็ปฏิสนธินะครับ เกิดนะครับเป็นลูกควายนะครับ เร็วที่สุดนะครับ ส่วนสำหรับท่านใดที่เก่งแล้วนะครับ เก่งแล้ว จับสัตว์เก่งแล้ว มีเวลานะครับ ในการสังเกตควายทุกวันนะครับ ก็สามารถผสมเทียมได้นะครับ สามารถผสมเทียมได้ ส่วนมือใหม่นะครับ ผมแนะนำให้เพื่อนๆนำไปผสมจริงนะครับ อย่างของผมนะครับ ผมก็ผสมจริงนะครับ
เออนั่นล่ะแดง
อันนี้น้องมารวยนะครับ เป็น
อู้นายเจ้าสวัสดีครับ
ลูกของเจ้าเอกตาดทองนะครับ ลูกเจ้าเอกตาดทอง ของพ่อเด็ดควายงามนะครับ เกิดจากการผสมจริงนะครับ การผสมจริง ก็ครั้งเดียวเลยนะครับ ครั้งเดียวติดเลยนะครับบ่ต้อง เสียเวลานะครับ ผสมเทียเดียวติดเลยนะครับ นี่นะครับน้องมารวยนะครับ เป็นหลานเก้าเจริญนะครับ ตัวนี้ อันนี้แม่มาลินะครับ ครบ1 เดือนแล้วนะครับ หลังจากผสมเจ้าเพชรสุวรรณนะครับ เป็นการผสมจริงคือกันนะครับ เป็นการผสมจริง เจ้าเพชรสุวรรณนะครับ นี่ แม่มาลิเนี่ยครับ ก็ติดแล้วนะครับ ติดแล้วผ่านแล้วนะครับผ่านแล้ว ผสมครั้งเดียวเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่ เขามารับชมนะครับ ที่เป็นมือใหม่หรือบ่ได้อยู่บ้านนะครับ อยู่กรุงเทพนะครับ แต่ว่าให้พ่อแม่เลี้ยงควายให้อยู่บ้านนะครับ ผู้เฒ่าเพิ่นก็ บ่มีเวลานะครับ ในการสังเกตทุกวันนะครับ
เจ้าต้องมาเรียนซื่อๆติพ่อใหญ่กิ
ถ้ามันขึ้นนะครับถ้าควายขึ้น ก็แนะนำให้นำไปผสมจริงนะครับ
เออ
หรือ ให้พ่อพันธุ์นะครับ
เออขี่มาเล่นซะก่อน
ที่เพิ่นมีบริการผสมถึงคอกนะครับขนพ่อพันธุ์ของเพิ่นมาผสมนะครับ
โอ้ สิไปเล่นเบิ่งควายนำพ่อใหญ่พินจักบาท
มาผสมให้ถึงคอกเลยก็ได้นะครับ การสังเกตควายเป็นสัดก็ให้เบิ่งนะครับ ให้เบิ่ง ที่อวัยวะเพศของตัวเมียนะครับ จะมีน้ำใสๆ ออกมานะครับ มื้อถึง2มื้อเลยนะครับ ออกมาแต่ว่าให้ เพื่อนๆสังเกตช่วงเช้านะครับ ช่วงเช้าๆตั้งแต่6โมงเช้านะครับ จะมี คันร้อนๆแล้วจะบ่เห็นนะครับ แล้วก็ยามกลางคืนนะครับ อากาศเย็นๆก็ให้สังเกตเบิ่งนะครับ ควายจะเป็นสัดอยู่ 24 ชั่วโมงถึง 36 ชั่วโมงนะครับ
มันขี่เล่นอยู่ ข้อยว่าให้เอาออก
ในระยะที่ เราสามารถผสมได้นะครับ ถ้าเป็นผสมจริงก็เห็นขึ้นแล้วก็ผสมได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ